แต่เราก็ไม่รู้ตัวเลยตอนโดนเปิดกระเป๋าล้วงเอาไปนะแล้วนี่มันล้วงเอาไปหมดเลย
จริงๆงานนี้เป็นงานบุญคนมาร่วมบุญกันแต่เรากลับมาทำบาปมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
เสื้อชมพูนั่นเหรอโอ้
ไปซื้อซองมีซองเปล่า ไปซื้อซองมา ที่จะถวายซองพระ ติด มาตรงติดซอง
ถวายซองพระ บวชพระไว้ที่จะถวายซองพระขอเชิญด้านในเลยจ้า ไม่อยู่ไหนเนี่ย มิสตุสัพเพปุเรตุสังกปา โยมต้นหอม
โดนยังไงครับตอนที่โดน
ไม่รู้มันจะเฝ้าเนี่ยมันเปิดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนช่วง
เราได้กรีดไหมเขาได้กรีดหรือว่าอะไรปะ
ไม่ได้กิน
เราเอาตังค์ใส่ช่องไหนไว้
ตังมาอยู่ช่องนี้
อืมแล้วนี่มันล้วงเอาไปหมดเลย
เงินในกระเป๋านะมันเป้าแดงมันมีมันก็ประมาณ60-80 บาทแต่ไอ้เป้าเนี่ยมันอยู่ต่างหากตังที่ว่า4,000นั้นมันอยู่ต่างหากอยู่ในนี้เนี่ย
อ่า อืม อืม เรารู้ตัวไหมตอนโดน
ไม่รู้
อืม
มีเข้าประกาศเราก็มาดู กระเป๋าเราเป้าแดงเราไม่มีเป้าเล็กเป้าพับเราไม่มี
อืม
ดีที่เป้า นี่เราลงมา
ที่เขาประกาศนี้แสดงว่ามีคนโดนเยอะ โดนเยอะ
โดนไล่
แต่เราก็ไม่รู้ตัวเลยตอนโดนเปิดกระเป๋าล้วงเอาไปนะ แล้วคนอื่นโดนกันไปเยอะไหม
โอ้ทั้งหมดเท่าไหร่6-7 เจ้า
หกเจ็ดจังอืม เออ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ
คือเกิดเหตุการณ์ที่ว่าคือเราออกจากโบสถ์แล้วนะคะเขาให้มาคอยข้างนอกอะค่ะคอยจะใส่บาตรย่ามพระนะคะ
อ่า
แต่นี้คนมายืนกันแบบ มายืนกันหลายคนแต่มีสองคนน่ะ ที่เขาอยู่แถบมุมนั้นตรงมุมโบสถ์นะคะ
ครับ
เขาอะยืนกันอยู่สองคนเหมือนเขาเป็นผัวเมียกันอะพูดง่ายๆเลยคนยืนตรงพิงกำแพง เหล็กคนหนึ่งนั่งโต๊ะติดกันอยู่ติดกับผู้ชายคนนี้นะ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วเช้าเดี๋ยวเขาบอกว่า ขอออกไปข้างนอกหน่อยเพราะตรงนี้มันร้อนเพราะว่า ผู้หญิงก็ขยับโต๊ะไปด้วยแต่ผู้ชายอ่ะก็เดินตามออกไป มาครึ่งหนึ่งตรงข้างหลังหนูแหละ
อ่า
แต่สักประเดี๋ยว เขาก็มาขยับอยู่แล้วเขาก็บอกว่า เราก็นั่นก็บอกว่าลูกๆเด็กๆมันก็นั่งกันอยู่หน้าโบสถ์อ่ะเพราะประตูเขาปิดอยู่
อ่า
บอกสงสัยพระจะออกแล้วแหละลุกเถอะ เพราะเดี๋ยวพระก็ออกทางนี้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ขยับโต๊ะของเขาอย่างเนี้ยไปฝั่งโน้นเลยฝั่งตรงข้ามอีกฝั่งนึงอ่ะ
อ่า ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า ตอนที่เรารู้สึกตัวว่าทองหายเนี่ยเราก็บอกว่าอุ้ยทองหาย
อ่า
แล้วเขาก็ขยับโต๊ะไปแถบตรงข้ามเลยพอขยับโต๊ะไปเสร็จ
อ่า
ตอนที่เราบอกว่าทองหายอะเพราะลูกๆก็ได้ยินกันหมดนะ แต่เขาก็ทำนั่งคุยกับคนอื่นทำไม่รู้ไม่ชี้อะ
อ่า
เขาไม่ได้มาสนใจที่เราบอกว่าทองหายเลย
อืม
แต่ตัวเขามีสร้อยข้อมือเส้นเบลเลอร์มีทองเส้นเบลเลอร์ที่เขาใส่อยู่นะ
ครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะมีมิจฉาชีพเข้ามาล้วงกระเป๋าในวัดเราตอนขณะนี้ตอนนี้ขณะนี้มันมีงานอะไรอะครับที่วัด
อุปสมบทนาคหมู่
เอ่อ
อุปสมบทนาคหมู่ครับ
ครับมีนาคทั้งหมดกี่องค์ครับวันเนี้ย
9 รูป 9 องค์ครับ
แล้วเราได้รับทราบไหมว่ามันมีมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุ
ก็มีโยมเขาบอกอยู่ว่า มีคนล้วงกระเป๋า นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เออ
ในขณะที่กำลังแห่นาคกันกำลังชุลมุนกันอยู่
ครับ
ครับ ทีนี้ก็อยากจะขอฝากนะสำหรับ ผู้ที่มีจิตใจไม่ค่อยดีนะสำหรับ จริงๆงานนี้เป็นงานบุญ คนมาร่วมบุญกัน แต่เรากลับมาทำบาป มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ถ้ายังไงก็สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดว่า มีจิตสำนึก ก็ขอให้นำกระเป๋า ที่นำไปเอามาคืนด้วยนะครับเพราะว่ามันมีบัตร มีของสำคัญของ คนที่เขาถูก ทำถูกลักถูกขโมยไปนะครับซึ่งเขาได้รับความเดือดร้อนอย่าไปทำที่ไหนอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นบาป มันเป็นบาปมันไม่ดีนะครับ